สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวง สวัสดีชาวราศีมีนนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของชาวราศีมีนนะคะ คนที่เกิดเดือนมีนาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีมีนลัคนาราศีมีนนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ มารับชมรับฟังรับพลังงานดีๆ จากไพ่พรหมญาณได้เลยนะคะ เดือนเมษายนนะคะ ปักษ์แรกวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 นะคะ จะเป็นอย่างไรการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ เราเริ่มจากการงานนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรในปักษ์แรกเดือนเมษายนนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะอวยพรอวยชัย ชาวราศีมีนด้วยนะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะอวยพรอวยชัยด้วยนะคะ ปักษ์แรกเดือนเมษายน ชาวราศีมีนนะคะ การงานเป็นอย่างไร การงานพญายมราชนะคะโหอะไรที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันได้อยู่เหมือนกันนะคะ ชาวราศีมีนไพ่ใบที่2นะคะ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรการร้องขอ การวิงวอนการขอมานะคะ จะได้มาก็ต่อเมื่อบารมีบุญคุณถึงนะไพ่ใบที่3พระยาราชสีห์นะคะ หลายคนมีการเปลี่ยนแปลงการจบลงในบางงาน การหยุดพักเป็นไปได้นะคะ คือลักษณะว่ามันบางคนเนี่ยมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะคะ ก็นำมาซึ่งความว้าวุ่นใจ ความวิตกกังวล ความเศร้าได้นะคะ แต่อยากจะบอกว่าไม่ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงใดในช่วงปักนี้เนี่ย มันจะเป็นวิกฤตที่จะเป็นโอกาสเพื่อเริ่มอะไรใหม่ๆได้ เพื่อชีวิตที่มันดีขึ้นได้ เพื่อเจอสิ่งใหม่ๆที่มันสามารถทำให้คุณเนี่ยมีบารมี มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จได้นะคะ เพราะฉะนั้น ก็อย่าเศร้าอย่าวิตกกังวลไปนะคะ กับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะ มันถึงวาระแล้วอะทุกสิ่งทุกอย่างมันนานแล้วนะคะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงการไปต่อ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีสถานการณ์ที่จะทำให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้มันจะ เขาเรียกว่าวิกฤต สู่โอกาสนะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรที่จะเกิดขึ้นนะคะ มันจะนำมาซึ่งความสำเร็จคุณในอนาคตนะคะ การเดินทางที่โดดเด่น การเดินทางไกลโดดเด่น ออนไลน์โดดเด่น อะไรที่เกี่ยวกับทางไกลออนไลน์ อะไรที่ตายไปแล้วเนี่ยโดดเด่นมากนะคะ ช่วงนี้จะได้รับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยนะคะ หรือการรวมกลุ่มกับคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เกณฑ์เดินทางเนี่ยโดดเด่น บางคนเนี่ยต้องเดินทางไกลถึงต่างประเทศเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ โอกาสใดมาก็คว้าเอาไว้ อะไรที่มันต้องจบไป อะไรที่มันต้องหยุด หรืออะไรที่มันจบสิ้นวาระแล้วก็ทิ้งมันไปนะคะ แล้วเริ่มต้นใหม่ มองทางใหม่แล้วจะดีนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินเป็นอย่างไร ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะอวยพรอวยชัย ชาวราศีมีนนะคะ เรื่องเงินเป็นอย่างไร เรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินแพะรับบาปนะคะพระทักษะ เรื่องเงิน อาจจะมีเกณฑ์การช่วยเหลือเรื่องเงินใครหรือเปล่าเอ่ยไพ่ใบที่2นะคะ พระโคนนทิเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับยวดยานพาหนะหรือตัวคุณเองนะคะ ใครที่อยากเสริมสวยเติมแต่งนะคะ มีเกณฑ์ทำได้นะ ก็ไปเล็งว่าอะไรที่เล็งไว้ว่าต้องไปทำสวยตรงไหนเนี่ย ก็ดูให้ดีนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะถ้าตลดนะคะ มีโชคลาภเงินทองมาแบบฟุกๆนะคะ มาจากอะไร มาจากยวดยานพาหนะ มาจาก เขาเรียกว่าโชคลาภมาจากอะไรนะที่เกี่ยวกับความรักเนี่ย โอ้ยลืมเลยอะ เสน่หา จะได้โชคแบบฟุกๆมาจากเสน่หาได้นะคะ จะได้โชคมาแบบฟุกๆมาจากอะไร มาจากยวดยานพาหนะได้หรือตัวคุณเองนะคะ มีเกณฑ์จะได้เงินมาจากตรงนั้นนะคะ แต่ก็มีเกณฑ์เสียเงินไปนะคะ อาจจะได้รถใหม่ได้ ซ่อมแซมรถได้ หรือว่าการทำสวยงามเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตา ทำศัลยกรรมได้เลยนะคะ ก็มีเกณฑ์สามารถทำได้นะคะ สาธุนะคะ ช่วงนี้มีโชคมีลาภนะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ บางคน ยิ่งช่วยยิ่งได้ก็เหมือนก็เป็นไปได้นะคะ สมมุติว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปช่วยใครไป แต่เงินนั้นมันจะกลับคืนหาคุณเท่าทวีคูณเป็นได้นะ เพราะฉะนั้นช่วยคนอื่นก็อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ หรือช่วงนี้ ใครที่ไปบนบานศาลกล่าวขอของเงินใครก็มีเกณฑ์จะได้ แต่อย่าลืมไปแก้บนนะคะ หรือใครติดสินบนใครไว้ หรือใครติดสินบนใดก็อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะคะ ได้แล้วอย่าลืมแก้บนนะ เกี่ยวกับเงินกับงานเนี่ย เหมือนจะได้มาด้วยการขออะค่ะ ขอพร ขอมาจากการบน ก็อย่าลืมไปแก้บนนะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูความรัก ความรักจะเป็นอย่างไร ปักแรก เดือนเมษายน ชาวราศีมีน ความรักนะคะ ความรักพระศุกร์เลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าหลั่นล้าเสพสุขกับความรักนะคะ มีความสุข ไพ่ใบที่2นะคะ สัจธรรม ตื่นรู้ความเข้าใจเนาะ คือเข้าใจแล้วอะความรักก็เป็นอย่างนี้แหละ มีทุกข์ก็มีสุข มีจาก มีรักก็มีจาก มีรักก็มีหมดรัก มีพบก็มีจากนะคะ แต่คุณจะเข้าใจได้และมีความสุขได้ เข้าใจยอมรับ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ท้าวเวสสุวรรณ โอ้ ท้าวเวสสุวรรณเลยนะ รู้สึกว่าคนโสดก่อนละกันเนาะ คนโสดเนี่ย ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาเป็นตัวเลือกเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่คุณเข้าใจในชีวิตอะ ถ้าไม่พร้อมก็ไม่สนใจใคร หรือคนนั้นเข้ามาแล้วดูแลคุณไม่ได้คุณก็ไม่เอานะคะ เพราะฉะนั้นมีความสุขในทุกๆวัน เดี๋ยวความรักมาเองนะคะ ความรักจะมาพร้อมกับความมั่นคงความสำเร็จเลยทีเดียว หรือคุณเนี่ย จะไม่ได้มองความรัก อย่างเดียวอะแต่คุณมองปัจจัยหลายด้านว่ามีความมั่นคงพอหรือยัง เข้ากันได้ไหม ไม่ได้ว่าลุ่มหลงความรักอย่างเดียวนะคะ มีตัวเลือกเยอะเลยในช่วงนี้นะคะ หลายๆคน ส่วนคนที่ เพราะอะไรคะเดี๋ยวก่อน มีความรักเข้ามาเยอะเพราะคุณมีความสุขเวลาที่คุณมีความสุขเนี่ยคุณจะเรียกร้องเรียกพลังงานที่ดีเรียกคนเข้ามาหาตัวคุณเยอะนะคะ ก็ดีนะ มีความสุขในทุกๆวันก็ดีนะคะเดี๋ยวจะเจอความรักที่ดีเองนะคะส่วนคนมีคู่อยู่แล้วก็มีความสุขดีนะคะอยู่กันแล้วก็หนุนนำนะคะมีความสุขความเจริญความมั่นคงนะคะมีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะอยู่กันได้อย่างผาสุกเหมือนคนที่ ลึกซึ้งแล้วอ่ะอยู่กันด้วยความเข้าใจอยู่กันอย่างมีความสุขอยู่กันด้วย อะไรดีอะเรื่องด้วยความมั่นคงด้วยอ่ะไม่ได้มองถึงความรักอย่างเดียวนะคะมีการพัฒนาเข้าใจถึงความสัมพันธ์อ่ะ ชีวิตมันก็อย่างนี้แหละอยู่กันมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปลักษณะว่าไม่ได้มีแต่ความสุขอะแต่มันมีความทุกข์เข้ามาด้วยมันมีการเกิดมันมีการจากมันมีการพัฒนาสมาชิกใหม่ๆเข้ามาก็เป็นไปได้หรือสูญเสียสมาชิกก็เป็นไปได้อันนี้คุณก็เข้าใจลึกซึ้งแล้วนะคะ ความรักไปในทิศทางที่ดีอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็คนที่มีคู่นะคะยิ่งอยู่ยิ่งรวยยิ่งอยู่ยิ่งมีความสุขนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขเอาใจใส่ซึ่งกันและกันในทุกๆวันแล้วจะดีนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีอะไรที่ว้าวุ่นอยู่เหมือนกันเหมือนแบบต่างคนต่างยุ่งก็เป็นไปได้แต่ก็มีความสุขดีนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูแล้วไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีมีนปักแรกเดือนเมษายนนี้ไพ่อยากบอกอะไรนะคะอยากบอกอะไรชาวราศีมีนนะคะไพ่ใบแรกนะคะพระพุธนะคะวาจาดีวาทศิลป์ดีการไปต่อข้างหน้าการก้าวไปข้างหน้านะคะไพ่ใบที่2นะคะเป็นไพ่ของหนุมานกับนางเบญจกายนะคะความกระตือรือร้นการสร้างแรงบันดาลใจนะคะไพ่ใบที่3นะคะเป็นไพ่ของเทพบุตรยุติธรรมนะคะการได้รับความยุติธรรมนะคะไม่ว่าคุณว้าวุ่นใจสับสนในเรื่องใดขอให้ตัดสินใจด้วยเหตุและผลคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะถูกคือถูกผิดคือผิดนะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่บ่วงรักนะคะพันบุญจับนางมโนรานะคะบางสิ่งบางอย่างถ้าตัดสินใจยังไม่ได้นะคะก็ขอให้คุณนิ่งสยบความเคลื่อนไหวนะคะบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ได้ถูกใจทุกอย่างไปแต่ว่าคุณก็จะได้รับความยุติธรรมนะคะความเสมอภาคการ balance ชีวิตนั้นสำคัญสำหรับคุณนะคะช่วงนี้ขอให้เข้าทางธรรมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระแล้วจะดีกินมังสวิรัติแล้วจะดีนะคะปล่อยนกปล่อยปลาแล้วจะดีนะคะปล่อยสัตว์ใหญ่ยิ่งดีนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ มีความสุขในทุกๆวันนะคะอะไรอะไรที่ยังติดขัดอยู่นะคะก็ขอให้คุณเข้าทางธรรมแล้วจะดีหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะอะไรที่ติดขัดอยู่มันก็จะมีเกณฑ์มีเดินมีเส้นทางที่คุณได้เดินไปเพื่อการไปต่อ ประมาณนี้นะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ